แล้ว พี่คิวพาน้องเล่นขี้ตมแล้ว มหกรรมเล่นขี้ตม มหกรรมเล่นขี้ตม
เอามาคืนความโอ้จบ
ขุดเข้าไป คิดว่าพ่อใหญ่สิตีบ่นี่
ไม่รู้อ่ะ
คิดว่าพ่อใหญ่สิตีบ่ขุดเดิ่นบ้าน ตีเราขุดเฮ็ดหยัง
แต่คุณมันเป็นสา
พากันเล่นขี้ตมมา
ผีมาเองเห็นยากดิ
น้องพิมพ์แกล้งอ้ายน้องพิมพ์แกล้งอ้าย ระวังที่ถือแสเขาเถอะแกล้งเขาดีๆอะ
ออกไป บ้านเราพี่มาแล้ว
ตกแรงมากับพากันเล่นขี้ดินแล้วพี่น้อง ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
โอ้โห
ผู้ใดที่ถือแส เล่นอยู่ข้างผักสวนครัวนี่ เล่นอยู่ข้างหน้า
ไปแท้คลิปอยู่ทงนะ
ข้างหน้าผักสวนครัว
แต่ก็ว่าไปถ่ายคลิปอยู่ตรงนะกับแม่หลานนะ
อู้แม่หลาบอยู่นะทงพุ่น บักไก่
ฮะ
นะอยู่นะทงบักไก่
อันไหนนี่นะลุง
นะทงตัวแม่ลาบอ่ะ แม่กาบเด้ออยู่นะหน่อย
เราผู้ใดอยู่นั่น
มีอยู่บ่ มีเราพอมึงละวายอยู่ ฟ้องไปลบหญ้าบ่ว่าซั่น
แม่ที่พอไปเอาเกี่ยวหยางวะ
เต้
เดี๋ยวเจอเด้อเฮ้ยตีจูเจ้าดิตีจูเจ้าดิ
กลับมากลับมา แลนไปแล้วแลนไปเล่นแล้ว
ไถนาแป๊บ
อย่าขุดถมถมพ่อใหญ่สิตี ถมลงถมลง กกใหม่พ่อใหญ่ มามามาพ่อใหญ่สิตีมาถม ไปเลยไปเลย
เอามาที่บ้าน
ถมถมเอาไปถมเลยถมถม ขุดทางเดินไม่ได้เดี๋ยวตาบอด โบราณเขาว่าไม่ให้ขุดทางเดินเดี๋ยวตาบอด รู้ไหม
ว้ายพี่ขโมยตังค์ไว้อีกแล้วเอามาเอามา
อย่าขวดอย่าขวด
ทำไม
ไปหยังหันไปหยังหัน
ไป
กลับมาคิ้วกลับมา
คุยกับมึง
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นเอามานี่
เจ็บถือแล้ว นี่ไม่จะถือกัน
น้องพี่มานี่มาให้แม่นี่มา เดี๋ยวจะตีเด็กที่มันดื้อเล่นดีๆสิ
เอาตัวไทยไปทำงาน ไม่อยากได้นาทีหรอก
3 นาที
ไอ้พีมดาขโมยของไอ้ พีม มาเราดำกำลังคงไม่เทพ โอ้ไปเยอะขอดูนะแต่กันเลยกันมาเดี๋ยวกัน รีบรับถึง
ขุดดินขุดดอนไปทั่ว
ตัวขี้
ขุดเข้าไป เออขุดเข้าไป ขุดเข้าไป
เข้าไป
ขุดเข้าไป
นี่แมวก็หลาว่าจัง
เดี๋ยวพ่อหยีกิ้งก็มาตี ขุดเข้าไปเลย ขุดเข้าไป
น้องบัวเสร็จ ไอ้สีน้องพี่ถมนี่ก่อน
ถม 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 อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เพราะเด็กๆ น้อยเล่นกันเหนื่อยแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย